สดีจากครัวอลังการหนึ่งวันนี้เราเจอกันไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว แต่วันนี้เรา กินเจ เรากินเจเราก็ต้องผัดอาหารเจทำอาหารเก่งของเราคือกะเพราไก่ไข่ดาว แต่ทีนี้มันเจ มัน healthy มันก็เลยไม่ได้มีไก่ใช่ไหมมีแต่โปรตีนเกษตรโปรตีนเกษตรนี่ แล้วก็ซึ่งจะเป็นแทนไก่ ไม่มีกระเทียมอีกต่างหากไม่มีน้ำปลาอีกต่างหากโอ้ตายแล้วไม่มีหลายอย่าง ก็เลยทำมีแค่นี้เอง แล้วก็ไม่มีไข่ดาวที่สำคัญคือไม่มีไข่ดาว แต่ตอนนี้ก็ต้องใส่แมสก่อน ไม่มีไข่ดาวก็มีแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำที่หัวหินไปทำที่ชะอำตอนนี้เราใส่น้ำมันไปก่อน ใส่น้ำมันยังพอได้ก่อน พอยัง พอแล้ว เราใส่น้ำมันอ่ะ ให้มันร้อน แต่เราไม่มีกระเทียมเห็นไหมล่ะเราไม่มีกระเทียม แล้วเราก็เลยต้องใช้ พริกนี่ใส่เข้าไปเลยพริกเข้าไป อุ้ยตายมันเยอะไปไหม ให้หอมหอม แทนกระเทียม แล้วเราก็จะใส่ โปรตีนเกษตรลงไป ซึ่งหน้าตาเหมือน หมูบด อาจจะเป็นหมูบดก็ได้เราสมมุติว่าเป็นหมูบดก็แล้วกันเป็นหมูก็เป็นกะเพราหมู ผสมเอาหน่อยนึงเพราะมันสุกมาแล้วอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ นี่ ข้าวโพด baby corn หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปเพราะ baby corn มันสุกยาก แล้วก็ ผัด นี่เราซ้อมสำหรับไปประกวด MasterChef เขากำลังจะมี MasterChef 6หรือ5อะไรไม่รู้6มั้ง จะไปประกวด MasterChef ทำกะเพราตอนนี้กะเพรา very healthy กะเพรา มันเป็นสมุนไพรอยู่แล้ว สมุนไพรที่ดี อยู่แล้วแต่ หน้าตามันก็ยังไม่สุกเลยนะ <coughs> ใส่แครอท ขนาดใส่แมสยังอายเลย ถั่วฝักยาว มันดูสวยงามต้องใส่น้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง มันจะได้สุกเร็วๆมีน้ำ
อ๋อแล้วนี่นะครับ
ใส่น้ำนิดหน่อย healthy เราไม่ใส่น้ำมันลงไปเยอะมากถึงไม่ healthy ในขณะที่เรากินเจนี่เราต้อง healthy เราหวังว่าเราจะ healthy แล้วเราผอมลงอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ปรุงรสใส่ น้ำมันหอย โอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมน้ำมันหอยเจ
อันนั้นซีอิ๊วหวานพุทธค่ะ
ซีอิ๊วหวาน งั้นยังไม่ใส่ดีกว่า นี่อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำมันไอ้เนี่ย
น้ำมันหอย
พุทธค่ะ
น้ำมันหอยปลอม น้ำมันหอยเจ อุ้ย หอย
พอแล้วนะคะ
ไม่อร่อยเท่าไหร่ไม่ใส่ไปเรื่องนะ อาหารเจนี่หลักก็คือมันไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่มันได้บุญ มันได้บุญ เพราะมันไม่อร่อย เราอุตส่าห์กินของที่ไม่อร่อยตั้ง10วัน เราก็ได้บุญแยะเลย และได้สุขภาพกลับมา ตอนนี้เราใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมซึ่งไม่อร่อยเช่นกัน มันไม่ค่อยเค็ม แต่ปีนี้มันเค็มนะซีอิ๊วขาว ปีก่อนไม่เค็ม
ถ้าจะตัดรสก็น้ำตาลได้นิดหน่อยพระเจ้าค่ะ
หน้าตามันเป็นหมูมากกว่าไก่ ใส่น้ำตาลไปเล็กน้อย น้ำตาลเจป่ะ อ๋อเราใส่ซีอิ๊วดำลงไป จะได้มีสีสันนิดหน่อยอ๋อเดี๋ยวมันยิ่งหวานเข้าไปใหญ่เลย แต่มันสีสันก็สวยพอสมควร มันก็สุกแล้วล่ะ
ก็ชิม
อ๋อนู่น
ชิมรสสิคะ ชิมรสนะคะ คุณพี่เดี๋ยวนี้มันต้องเผ็ดเลยกินเผ็ด
ชิม
เผ็ดก็บาปเหมือนกันนะ แต่ว่าอร่อยก็ไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวแต่ <laughs> ปลาไปหน่อย มันหวาน ใส่ซีอิ๊วขาวมันหวาน เอ้ยน้ำซีอิ๊วดำที่ โอเค มันก็โอเคมันไม่มีรสเลยอ่ะบอกไม่ถูก ใส่อะไรเข้าไป เนี่ย ใส่ไปอีก อ่ะ ปรับรสแต่จะใส่น้ำตาลไปก็ไม่เยอะไม่ได้นะคะก็ ต้องใส่กะเพราไปก่อน แต่ลืมไป ใส่กะเพรา ใส่กะเพราใส่กะเพรากะเพราเจ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว อุ้ยมัน กะเพราหก
อร่อย
หล่นมาหนึ่งใบ
อร่อย
เกือบลืมใส่กะเพรา ไก่กะเพราโดยไม่มีกะเพราแต่มันก็ไม่มีไก่ไม่มีน้ำมันมีน้ำมันหน่อยนึงไม่มีน้ำมันหอย ไม่มีกระเทียม ไม่มีไข่ดาว แล้วจะเป็นอะไรอ่ะ มันก็ดูน่ากินพอสมควรอ้าว โอเคค่ะเสร็จแล้ว นะคะ
ตามไป
ลอง คุณพี่ลองชิมหน่อยนะคะ